สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับ เอ่อวันนี้ถ่ายทำตอนกลางคืน แสงอาจจะน้อยไปหน่อย ขอขออภัยนะฮะ ถ้าดูไม่ชัด คือ คืนนี้ก็คือจะมา ชวนจัดสวนบนโต๊ะอาหาร ให้มันดูแบบ อลังการงานสร้าง <laughs> ที่ไม่มีใครทำอะครับผม แต่ Mister Flower อยากจะทำอยากจะมีดอกไม้ตรงมุมนี้ มุมมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็กินข้าวไป ได้ดูดอกไม้ไป ฟังเพลงไป หลายๆอย่าง น่าจะมีความสุข <laughs> ในการรับประทานอาหารตอนค่ำคืน เดี๋ยวลองมาทำดูครับผมว่า เอ่อจะจัดได้ไหมบนโต๊ะอาหาร เพราะว่า ค่อนข้างยาก แต่ก็ทำได้ครับ ก็แค่ก็มาจัดเรียง ต้นไม้ผมมีอยู่แล้ว ดอกไม้ผมมีอยู่แล้ว เยอะแยะไปหมดเลย ลองดูนะครับ เป็นไงครับ การ <laughs> จัดดอกไม้บนโต๊ะอาหาร ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกอะ ทุกคนทำได้นะครับผม ไม่ว่ามีต้นอะไรเอามาวาง อยากชื่นชมต้นอะไรก็เอามาวาง แต่สำหรับ Mister Flower คือ ชอบดอกไม้มากที่สุด แบบ ไม่มีใครเทียบ <laughs> บนโต๊ะอาหาร ดูเอาแล้วกัน แล้วก็ มันขาดอะขาดอะไรรู้ไหมขาดเครื่องดื่ม ขาดอาหาร เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารกับเครื่องดื่ม มากินกันครับ รอสักครู่ เตรียมช้อนก่อนครับ ช้อน แล้วก็มี แก้วน้ำ แล้วก็มีแก้วเหล้า <laughs> ไม่ใช่เหล้า <laughs> น้ำองุ่นหมัก นี่ฮะ น้ำองุ่นหมัก แล้วก็มีน้ำเปล่า รินน้ำเปล่า ริน <laughs> น้ำข้าวหมักก็กันครับผม ทานเยอะไม่ได้ครับผม ดื่มเยอะไม่ได้ เปลือง <laughs> ต้มเส้นสุกแล้วครับผม เส้น พาสต้า หรือว่าเส้นฟิตตูชินี่ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือสปาเกตตี้เส้นแบนนะครับผม หอม แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ เสร็จแล้วครับ เอ่อ เป็นเส้นพาสต้า เส้นแบน แล้วก็หรือว่าเรียกตามภาษาอิตาลีก็คือเส้นเพตตูชินี่ฮะ ต้มให้สุก แล้วก็มันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับผม คือใส่พริกผง ใส่ถั่วลิสงคั่ว ใส่มะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลอะไรประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็จะมีหอยแมลงภู่ ถั่วงอก ก็พร้อมรับประทานนะฮะ คือชอบกิน โอเค พร้อมเสิร์ฟ จะคับแคบนิดนึง <laughs> มากเลยดอกไม้ แต่ไม่เป็นไร Mister Flower สักอย่าง ชอบดอกไม้ หอม ดาวเรืองก็หอม นี่ก็สวยงาม อ่ะ เอาออกหลบๆนี่ เดซี่ก็ต้นโปรด ผักกามาก็ต้นโปรด อู้ย มีหลายอย่างต้นโปรด เอ่อ โรสแมรี่ก็ต้นโปรด เอ่อ ลาเวนเดอร์ก็ต้นโปรด ต้นโปรดหมดเลยครับผม ชอบ ชอบดอกไม้มากที่สุด <laughs> ไม่ค่อยชอบไม้ด่าง ไม้สี ไม่เล้าใจ โอเค อะไรครับ โชคดีครับ ว้าว ฟู่มันร้อนไปถึงหัวใจ คลุกก่อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนผสมให้เข้ากัน พาสต้า นี่ฮะ นี่ โอ้ เส้น หมุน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  นี่ฮะ หมุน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  แหม อื้อหืออร่อยมาก ที่สุดในสามโลก ลองไปทำดูนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวเหงา ดอกไม้เป็นเพื่อนได้ ทำอาหารกินเอง เปิดเพลงดังๆ ตุ่มตุ่มตุ้มตุ้มตุ้ม อร่อยครับผม โอเคครับ วิดีโอนี้ก็คงเป็นแนวทาง ในการจัดสวนบนโต๊ะอาหาร ให้แบบอลังการงานสร้าง ใครๆก็ทำได้แหละครับ แค่เอามาวาง แต่ว่ามันพิเศษตรงกินข้าว แล้วก็ได้ดูดอกไม้ ดูไม้ใบ ดูนู่นดูนี่ ฟังเพลงไป สุดโรแมนติก และอร่อยที่สุด ขอบคุณครับที่รับชม Cheers โชคดีครับ